สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่3นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์จะทำการส่งเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ นะครับปี 2020 คันนี้นะครับเป็นรถป้ายแดงเลยนะครับ เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับ วารันตีศูนย์ยังเหลือครบๆนะครับ วารันตีศูนย์ยังเหลือครบๆ3ปีนะครับ หรือ 150,000 โลนะครับสำหรับเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ คันนี้นะครับเป็นรถป้ายแดงนะครับ ไมล์แค่179 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แค่179 โลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับก็จะทำการส่งมอบนะครับเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ นะครับตัว 2.4 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับ เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับ ให้กับนะครับคุณป๋าลำยองนะครับ คุณป๋าลำยอง ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับ เดินทาง มาดูรถตัวจริงนะครับ เห็นรถตัวจริงแล้วก็ นะครับทำการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้ผลไฟแนนซ์อนุมัตินะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ คุณป๋าระยองนะครับ จะมารับรถนะครับวันที่3นะครับวันที่3นะครับ ซึ่งนะครับไม่ได้มารับด้วยตัวเองด้วยนะครับ ให้นะครับญาติมารับนะครับสำหรับเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ คันนี้นะครับ จะทำการนะครับส่งมอบนะครับโดยนะครับขึ้นในส่วนของรถสไลด์นะครับ ขึ้นในส่วนของรถสไลด์กลับเลยนะครับ ไม่ได้ขับกลับนะครับ ขึ้นรถสไลด์กลับนะครับสำหรับเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ นะครับปี 2020 คันนี้นะครับเป็นตัว 2.4 ขับ 4 ด้วยนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ หรือนะครับที่เขาเรียกกันในภาษาป้ายแดงก็คือรถรีโม่นะครับคันนี้ นะครับเป็นรถรีโม่ นะครับ วารันตีศูนย์เหลือครบๆนะครับวารันตีศูนย์เหลือครบๆ3ปีนะครับ หรือ 150,000 โลนะครับ ในส่วนของสภาพภายในนะครับ ผมหมัดเพชรยนต์จะพาไปชมนะครับ ในส่วนของภายใน นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ในส่วนของแอร์มีไอนะครับ เกาะที่กระจกด้วยนะครับ นี่คือภายในนะครับ ในส่วนของถุงพลาสติกเนี่ยคลุมเบาะนะครับ ยังอยู่ ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับคันนี้เป็น เบาะไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ฝั่งโดยสารฝั่งคนขับนะครับ ซ้ายขวาฝั่งคนขับนะครับแอร์แบ็ก7จุดนะครับ ในส่วนของ ออปชั่นนะครับออปชั่นโอ้โหนะเต็มเต็มล้นล้นเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูไมล์กันนะครับคันนี้ ไมล์179 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์179 โลเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ คันนี้ นะครับ นี่คือภายในของเจ้า toyota fortuner รีเจนเดอร์ นะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ วารันตีศูนย์เหลือนะครับ ยังอยู่ในวารันตีศูนย์อยู่ นะครับคันนี้เป็นรถนะครับป้ายแดงเลยนะครับ เป็นรถป้ายแดงเลย นะครับ นี่คือภายในนะครับภายใน นะครับยังมีในส่วนของถุงนะครับคลุมเบาะไว้อยู่เลยนะครับสภาพป้ายแดงเลย นะครับเป็นรถจอโชว์นะครับรถดีโม่นะครับคันนี้ นะครับ กันซีลกันรอยนะครับยังอยู่ครบๆนะครับ กันซีลกันรอยยังอยู่ครบๆนะครับ นี่นะครับนี่ป้ายแดงนะครับได้รถคันนี้ก็พาเฮงเลยนะครับพาเฮงเลยนะครับป้ายแดงทะเบียน4403นะครับก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับได้รถแล้วก็เฮงตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ เฮงตั้งแต่งวดแรกเลย นะครับนี่คือในส่วนของนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับของเจ้า Toyota Fortuner รีเจนเดอร์ ปี 2020 คันนี้นะครับเป็นตัว 2.4 นะครับขับ 4 ด้วยนะครับด้านหลังเป็นเบาะพับสามารถพับเก็บด้านข้างได้เลยนะครับนี่คือสไตล์ของนะครับค่าย Toyota นะครับจะ พับเก็บด้านข้างนะครับพับเก็บด้านข้าง นะครับ นี่คือรถป้ายแดงนะครับนี่คือรถป้ายแดง นะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner รีเจนเดอร์ คันนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการนะครับส่งสไลด์นะครับส่งรถขึ้นสไลด์นะครับบนถาดสไลด์นะครับทำการส่งจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวผมมาเพชรยนต์นะครับ จะถ่ายให้ดูอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมหมัดเพชรยนต์ครับนะครับนี่ก็คือนะครับ การส่งมอบรถนะครับขึ้นรถสไลด์นะครับส่งไปทางจังหวัดระยองนะครับ เป็นเจ้า Toyota นะครับ Fortuner รีเจนเดอร์ นะครับ 2.4 ขับ 4 ปี 2020 นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับไมล์179 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ วารันตีศูนย์เหลือนะครับล้นๆนะครับ 150,000 โลนะครับหรือนะครับ3 ปีนะครับ นี่คือรถป้ายแดงเลยนะครับรถป้ายแดงเลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์แล้วก็มีนะครับเป็น Toyota รีเจนเดอร์ นะครับปี 2020.21 นะครับ อันนี้ บอกเลยนะครับนี่คือรถสภาพป้ายแดงนะครับสวยๆตรงปกแบบนี้เลยนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดระยองนะครับเดินทางมาดูรถนะครับเห็นรถถูกใจรถนะครับ ไม่พูดมากนะครับไม่ร้องลั่นทำเพลงเลยลูกค้านะครับบอกจัดไฟแนนซ์เลยนะครับได้รถสวยถูกปก ถูกใจนะครับไปใช้แบบนี้ นะครับอย่างแน่นอนนะครับสวยตรงปกแน่นอนนะครับ เจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับตัวนี้ขับ 4 นะครับเป็นตัวปี 2020.21 นะครับไมล์แค่179 กิโลเมตรนะครับวารันตีศูนย์นะครับเหลือครบๆล้นๆนะครับ3 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็ทำการนะครับ จัดส่งรถสไลด์นะครับปลายทางจังหวัดระยองนะครับยังไงก็ นะครับขอบพระคุณนะครับป๋านะครับลำยองนะครับและคุณนิรมนมากๆนะครับที่ไว้วางใจนะครับเลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์นะครับและให้ผมมาเพชรยนต์ได้เข้าไปดูแลนะครับบอกเลย รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับที่สำคัญ นะครับ ให้โชคให้ลาภตั้งแต่ นะครับ งวดแรกเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.4 นะครับขับ 4 คันนี้ จะส่งรถสไลด์นะครับไปทางจังหวัดระยองนะครับยังไงก็ นะครับขอให้ป่าลำยองและ นะครับครอบครัวนะครับใช้รถอย่างมีความสุขนะครับขอให้ร่ำรวยความสุขขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับและนามเพชรยนต์นะครับขอบพระคุณอย่างมากนะครับที่ไว้วางใจเลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์และให้ผมหมัดเพชรยนต์ได้เข้าไปดูแล นะครับ นี่ก็คือ ทำการนะครับขึ้นสไลด์นะครับข้างบนของรถนะครับสไลด์6ล้อนะครับ นี่ก็ทำการขึ้นสไลด์เรียบร้อยนะครับเป็น นะครับจะส่งนะครับจังหวัดระยองนะครับคันนี้ปลายทางจังหวัดระยอง โอเค นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับและในนามของบริษัทเพชรยนต์นะครับก็ขอบคุณนะครับครอบครัวของป๋าลำยองนะครับและในส่วนของนะครับที่รถสไลด์มากๆนะครับผู้สาเป็นธุระนะครับจัดส่งรถสไลด์ให้นะครับขอบคุณครับนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะครับ ขอให้ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขนะครับ มีความปลอดภัยตลอดทุกการเดินทางนะครับขอบพระคุณอย่างมากครับผม นะครับขอบคุณครับที่ไว้วางใจนะครับเลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์และผมเพชรยนต์ได้ดูแลนะครับ ยินดีอย่างมากเลยนะครับครับ นะครับสมาชิกคันใหม่นะครับของครอบครัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเพชรยนต์นะครับและในนามของบริษัทเพชรยนต์นะครับก็ นะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับ FC นะครับผู้ติดตามผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับคลิปนี้นะครับก็ นะครับขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ